ภาคภูมิใจว่าท่านเป็นศิลปิน เกิดใน ครอบครัวศิลปินมีความรู้ความสามารถเป็นครูแล้วก็ไม่อายใครนะฮะเพราะฉะนั้นท่านก็ ทำทำหน้าที่ในฐานะข้าราชการ ได้ดี เรียนนางสาวมาลินีสาคริกเป็นลูกสาวคนโตของครูบรรเลง นะครูบรรเลงท่านนามสกุลเดิมศิลปะบรรเลง แต่ว่าเมื่อท่านแต่งงานท่านก็มีบรรดาศักดิ์เป็นนางมหาเทพกษัตริย์สมุหะ คุณพ่อเดียนเป็นคุณพระมหาเทพกษัตริย์สมุหะ แล้วก็ คุณแม่มีลูกสี่คนผู้หญิงสองผู้ชายสอง ผู้หญิงเรียนที่สวนสุนันทาหมดตั้งแต่ประถมหนึ่ง ในฐานะที่ท่านเป็นลูกของจางวังสอนนะคะแล้วก็ซึ่งต่อมาได้เป็นหลวงประดิษฐไพเราะในสมัยรัชกาลที่หกพูดง่ายๆว่าเกิดมาในบ้านดนตรี เพราะสมเด็จวังบุรพาท่านให้ เอาเครื่องดนตรีเนี่ยมา ซ้อมที่บ้านนอกวัง ท่านเป็นครูที่สวนสุนันทาเนี่ยก็สอนได้ทั้งเครื่องสายเครื่องตีทุกอย่างและขับร้องด้วย ไม่เพียงเท่านั้นท่านยังเรียนโน้ตสากลจาก อาจารย์เดเคน สอนโน้ตสากลได้ด้วย เพราะฉะนั้นพูดถึงเรื่องดนตรีแล้วคุณแม่นั้นเก่งมากนะ ได้ทุกอย่าง นี่ก็ค่อนข้างภาคภูมิใจว่าท่านเป็นศิลปิน เกิดใน ครอบครัวศิลปินมีความรู้ความสามารถเป็นครูแล้วก็ไม่อายใครนะฮะเพราะฉะนั้นท่านก็ทำหน้าที่ในฐานะข้าราชการ ได้ดี ทุกคนทำงานด้านศิลปะดนตรีและละครโดย ให้ประโยชน์ให้เกิดต่อผู้อื่นไม่ใช่เพื่อการ ได้เงินได้ทอง นะเป็นการเผยแพร่ศิลปะวัฒนธรรมของดนตรีไทย จะเล่าให้ฟังว่า สวนสุนันทานั้น คุณครูจะบอกพวกเราอะต้องเป็นคนเรียบร้อยให้เป็นสาวชาววัง แล้วก็วังนี้เป็นวังที่มีการแสดงละครตั้งสมัย อดีต ความ ผูกพันของสถานที่กับการแสดงละครเนี่ย มีมานาน นะ พอหลังสงคราม ปรากฏว่างบประมาณไม่ค่อยมี คุณหญิงกรองแก้วปทุมานนท์ที่จริงท่านเป็นลูกศิษย์คุณแม่นะคะท่านเรียกแม่เดียนว่าคุณครู ก็อยากจะหา รายได้ เพื่อมาใช้ในการเรียน คุณแม่ก็เลยบอกว่างั้นจัดแสดงละครสิ สวนสุนันทามีตั้งแต่เด็กประถมมัธยม นะคะจนกระทั่งถึงครูโรงเรียนครูเรียกพูดง่ายๆเป็นโรงเรียนหญิงก็จริงแต่มีหลายวัย และคุณแม่ท่านได้เคยเล่นละครในสมัยรัชกาลที่หก แล้วก็ท่านเป็นลูกหลวงประดิษฐ์ไพเราะสอนศิลปะบรรเลงเพราะนั้น ดนตรีละครรวมทั้งเครื่องแต่งกายคุณหญิงชิ้นศิลปะบรรเลงท่านพร้อมหมด ท่านก็เลยเล่นละครเรื่องแรกคือสกุลตลา เรียนเล่นด้วย ในเรื่องนั้นนะฮะเล่นเป็นตัวพระอินทร์เพราะนั้นคุณแม่เนี่ยท่านก็มีความสุขนะฮะแล้วก็ทำทุกอย่างเพื่อโรงเรียนสวนสุนันทานะฮะแล้วเมื่อท่านมีความสามารถทางดนตรีละครท่านก็หาเงินช่วยงานหาเงินให้โรงเรียนโดยการจัดการแสดง ครูบรรเลงเนี่ย ท่านเป็นผู้มีความรู้ ท่านถูกมอบหมายให้ไปดูงานต่างประเทศ เพราะนั้นท่านก็ เอามาทำให้สวนสุนันทาเนี่ย มีหลักการและมีการเริ่มวิชาการต่างๆไม่เพียงเท่านั้นในกระทรวงด้วยเวลาประชุมอะไรเนี่ย แม่นี่ก็ต้องไปประชุมที่กระทรวง ยันภูมิใจในโรงเรียนสวนสุนันทานะฮะสมัยก่อนเนี่ย โรงเรียนสวนสุนันทาเนี่ยเปรียบเหมือน เหมือนบ้านอีกบ้านหนึ่ง นะฮะนั้นสวนสุนันทาเนี่ยมีเกียรติ นะเป็นวังเก่าสมเด็จพระนางสุนันทาท่านเป็นพระมเหสีที่เป็นที่รัก ของรัชกาลที่ห้ามาถ้าคุณแม่ท่าน ยังอยู่ท่านก็คงจะรู้สึกว่า ท่านก็ภูมิใจ ที่ได้เป็นครูที่สวนสุนันทามีประวัติที่ น่าชื่นใจนะคะแล้วเราก็ถูกอบรม ให้เป็นคนดี นะคะแล้วก็มีความรักชาติซื่อสัตย์ สุจริตนะทำประโยชน์ให้ผู้อื่น ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีที่ได้ผ่านโรงเรียนสวนสุนันทามานะและคุณแม่ท่านก็คงภูมิใจเพราะว่าลูกๆของท่านอยู่สวนสุนันทาทั้งหมด และทุกคนก็ออกมา ทำงานอะไรต่ออะไรได้ดี